คันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี 2018 นะครับ รถลูกค้ามาเดิมๆเป็นกุญแจไขเปิดปิดประตูธรรมดานะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งรีโมทสัญญาณกันขโมยนะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา test ระบบก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ล็อกนะครับ สังเกตที่ไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้ง ไซเรนแจ้งเตือน2ครั้งนะครับ อีกลูกนะครับ ล็อก สังเกตที่เซ็นทรัลล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ เดี๋ยวมา test ระบบสัญญาณกันขโมยครับ ล็อกที่รีโมทนะครับ เมื่อรถโดนงัดแงะนะครับ หรือแอบเอากุญแจไขนะครับ เปิดประตูนะครับ รถจะทำการร้องเตือนนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องปลดล็อกจากรีโมทเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำการสตาร์ทติดนะครับ ระบบ safety กันขโมยครับ มาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ สำหรับกล่องรีโมทที่เราติดตั้งไปให้ลูกค้านะครับ ระบบล็อกอัตโนมัตินะครับ สังเกตที่เซ็นทรัลล็อกนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถปิดประตูนะครับ ขับออกไปนะครับ แตะที่เบรกนะครับ เซ็นทรัลล็อกจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ กุญแจรีโมทอยู่สตาร์ทแล้วก็อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดับเครื่องยนต์นะครับ เซ็นทรัลล็อกจะปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ เป็นการ safety นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถขับรถนะครับ แตะเบรกแล้วจะไม่มีใครมาดึงเปิดประตูเราได้นะครับ เผื่อติดไฟแดงอยู่นะครับ เผื่อโจรขโมยนะครับ วิ่งมาดึงเปิดประตูก็ดึงไม่ได้นะครับ ถึงที่หมายก็ดับเครื่องปลดล็อกให้อัตโนมัตินะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งรีโมทรถยนต์แบบนี้นะครับ และรีโมทสัญญาณกันขโมยหรือระบบ push start นะครับ ที่สามารถสั่งสตาร์ทได้จากรีโมท สามารถติดต่อได้ที่ร้านกุญแจช่างคมศักดิ์นะครับ หรือ BB Key and Sound ราชบุรีนะครับ เบอร์โทร 0618295493 และเบอร์ 0636142532 นะครับ สวัสดีครับ